สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าแมวอยู่ที่บูธโตโยต้านะคะ นี่ป้าแมวพามาดูนี่ Toyota Fortuner Legender ค่ะ คันนี้จะเป็นคันสีแดงสี two-tone นะคะ ตัวรถจะเป็นสีแดงหลังคาจะเป็นสีดำค่ะ ดูไหนๆนี่ดูด้านหน้าเลยนะคะ ดูฝากระโปรงฝากระโปรงก็ตกแต่งเล่นระดับ สีแดงแล้วก็ไล่ลงมาตรงด้านฝากระโปรงตรงนี้เป็นไฟ จะเป็นสีดำดำเงานะคะ แล้วดูดวงไฟนี่ไฟ day ตรงนี้รู้สึกจะเป็นไฟ daytime นี่นะคะ นี่ daytime นี่นะคะ เก๋เก๋เก๋ไก๋มาก อันนี้จะเป็น โปรเจคเตอร์นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ อันนี้จะเป็นไฟ daytime นี่นะคะ เก๋มากเลยดีไซน์มาตัดไล่ลงมาเล่นเล่นเหลี่ยมลงระดับลงมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นดำเงา ตรงนี้ ไฟตัดหมอกจะอยู่นี่เลยค่ะ อันนี้จุดนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะมี1จุดที่ป้าเห็นนี่ตรงด้านนี้1จุดแล้วล่ะ นะคะ ไล่ลงมาเดี๋ยวป้าให้ดูชมตรงนี้ไล่ไปเรื่อยๆนี่ แล้วตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นดำเงาค่ะ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวมาอยู่นี่ โอ้นี่ไง งามเลย เก๋มากเลยค่ะ เก๋จริงๆ นี่แล้วก็เป็นดำเงาตรงแผงตรงนี้ก็เป็นดำเงาค่ะ ด้านการชนการกระแทกด้านล่างนี่ จะเป็น metallic นะคะ สีบรอนซ์นะคะ นี่กล้องส่องจะอยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วนี่กระจังด้านหน้านี้เป็น หลังปลาไหลนะหลังปลาไหลไฟฟ้า แล้วนี่โลโก้โตโยต้าตรงนี้เห็นไหมคะ อยู่ด้านนี้ไล่ขึ้นไปตรงนี้ก็เป็น ลังปลาไหลเช่นเดียวกัน แต่ปลาไหลรุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นอะไรนี่แหละ เพราะมันจะใหญ่กว่าเห็นไหมคะ นี่อันนี้จะเล็กกว่า ค่ะ แล้วมานี่เลยมาดู ขอบล้อนี่ เป็นขอบล้อที่ใหญ่มากเบอร์ 20 นะคะ แล้วดูล้อนี่ เป็นสี two-tone นะคะ คลาสสิกเป็นสี ล้อเป็นสี two-tone ที่คลาสสิกมากใช้คำว่าคลาสสิกเลยค่ะ แล้วนี่กระจกด้านซ้ายขวาจะเป็นสีดำค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่นี่แล้วก็มีนี่ไฟเลี้ยวเห็นนะคะ แล้วนี่ไฟนี่ ขอโทษค่ะ กล้องป้าชอบเอากล้องเป็นไฟเอาไฟเป็นกล้องนะ มันประสาทมันไปแล้วล่ะ มันไวมันไม่ให้ละ นี่นะคะ กล้องอยู่ตรงนี้อยู่ด้านล่างเลยค่ะ แต่ตรงเนี้ยที่ป้าว่าเก๋เท่ก็คือ หลังคาเขาเป็นสีดำไง แล้วราวหลังคาข้างบนเป็นสีบรอนซ์นะคะ เนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย ที่เปิด ประตูนี่ก็เป็นโครเมียมวับเลยค่ะ แล้วด้านข้างบันไดด้านข้างก็เป็นดำแล้วก็มีเล่นระดับกันลื่นนะคะ เดี๋ยวป้าพาเข้าดูด้านในเลย ป้าขึ้นมาเลย ดูนี่ก่อนเลยค่ะ ไฟจะอยู่นี่ scuff plate นี่นะคะ Legender นี่นะคะ scuff plate นี่ ป้าขึ้นมานั่งก่อนละ โอเค tweeter อยู่นี่นี่ พลาสติกสังเคราะห์แล้วนี่ตรงนี้นะคะ เป็นหนังสีแดงเข้มนะคะ มันก็ไม่เชิงแดงอ่ะ มันแดงน้ำตาลอ่ะ ออกโทนแดงน้ำตาล นี่ metallic ที่เปิดนี่ก็เป็นโครเมียม นี่นะคะที่เปิดกระจกได้ทั้ง 4 ด้านเป็นออโต้หมดนะคะ ออโต้นี่กุญแจปิดเปิดล็อกแล้วก็นี่ปรับกระจกด้านซ้ายขวานะคะ พับกระจกจะอยู่นี่หมดนี่นะคะ เดี๋ยว เอาละแล้วเดี๋ยวที่เบาะนี่จะปรับไฟฟ้าป้ากดขึ้นนี่เบาะโอเคสูงขึ้น นี่นะคะ นี่ที่พิง เอาละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวป้าจะ เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวป้าให้ดูทีหลังไหมหรือจะดูตอนนี้เพราะป้านั่งทับอยู่เอาดูนี่ดีกว่าคอนโซลข้างหน้าก่อน นะคะ เอานี่จุดป้าจะไล่จุดนี้ไปก่อนเลย นี่ เซนเซอร์นี่นะคะควบคุมเซนเซอร์นี่เปิดท้ายรถอยู่นี่ เติมน้ำมันเปิดฝากระโปรง นี่นะคะ อยู่นี่หมด ปุ่มสตาร์ทจะอยู่นี่ engine ที่ไฟ ออโต้ค่ะ ไฟออโต้ที่ปัดน้ำฝนไม่ออโต้พวงมาลัยด้านบนนี่เป็นดำ เป็นดำดำเงาค่ะ เป็นเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวป้าเรียกไม่ถูก จะว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือน งาช้างเลยอะ <laughs> ไม่รู้นะตามทำเหมือนงาช้างอะเนี่ย ไม่ใช่หนังไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น แล้วเนี่ยตรงเนี่ย ด้านซ้ายขวาที่จับเนี่ย มันจะเป็นหนังดำดำนะคะ แล้วเดินด้วยได้โทนสีแดงด้านข้างนี่เป็น metallic นะคะ แล้วก็นี่ เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย ครู อันนี้ ก็เป็นปรับหน้าจอนะคะ อันนี้ก็เป็น cruise control แหละ นะคะ นี่ปรับเสียงรับโทรศัพท์เสียงดนตรีเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวป้า พวงมาลัย หนึ่งสอง สามสี่สี่มุมเลยค่ะ โอเค ป้าล็อกให้เขาละ กระจก มีนะคะ โอเค พอเปิดกระจกปุ๊บไฟเปิด นี่ก็คือไฟด้านบน นี่ นี่เห็นไหมคะ วางแว่นตาค่ะ แล้วกระจกปรับแสงแยงตา รถด้านหลังคือออโต้เป็นออโต้นะคะ แล้วดูบ้านนี่นี่นี่ ปุ่มฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเวลาบอกนาฬิกา อันนี้ปรับความเย็นซ้ายขวา โลโก้โตโยต้านี่เห็นไหมคะ นี่ออโต้เปิดความเย็นแอร์ความเย็นออโต้ อันนี้คือ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม เวลารถขึ้นลงแบบ ขึ้นที่สูงที่ต่ำนะคะ ปรับ
ด้วยนิยามใหม่ของรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมด
แอร์นี่ auto นะคะ แล้วตรงนี้นี่ปุ่มนี่ คือขับเคลื่อนปรับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ2 ล้อเห็นไหมคะนี่
สะท้อนภาพลักษณ์เหนือระดับ และตอบรับกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของลูกค้า
อันนี้ป้าบอกไปแล้วนะว่า
เน้นความหรูหราและสะดวกสบายครบครัน
ขึ้นที่ลงที่ลาดชันนะคะควบคุม ขึ้นหรือลงที่ลาดชัน
ไม่ใช่เพียงจุดเปลี่ยนของรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่เหนือความคาดหมาย
นี่เสียบไฟค่ะอยู่นี่ นะคะ
ด้วยการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกและภายในที่โดดเด่นหรูหรา
ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์หนึบหนับหนึบหนับ นี่แต่ตรงนี้งามมากเป็นลายไม้ค่ะ
แตกต่างจากรถยนต์อเนกประสงค์ทั่วไป
เป็นแบบลายไม้เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้ากด
ความเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ระดับ
งามเก๋มาก
สำหรับผู้บริหาร
อ๋อคิดว่าจะวางโทรศัพท์ตรงนี้ต่อตรงนี้
นักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีความทันสมัย
เป็นที่วางแก้ววางขวดวางอะไรได้เนี่ยนะคะเครื่องดื่มอ่ะคือวางเครื่องดื่ม
มั่นใจ และมีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย จึงเป็นที่มาของการสื่อสารทางการตลาด
แต่หน้าแป้นเขาเนี่ย ขอบอก
ภายใต้แนวคิด
ลายไม้งา มมากเงา
Life is Infinite
แล้วแป้นที่ตรงเกียร์นี่นะคะ
ตอบรับ
ตรงเนี้ย
ใช้ชีวิต
แป้นนี่
ดีไซน์เส้นสายหรูหราโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าโครเมียมพร้อมสเกิร์ต
เป็นแมทริก สีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์ตรงนี้รอบตรงนี้มา
เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยระบบ Push Start
นี่ก็ปุ่มประหยัดน้ำมันปุ่มควบคุมในควบคุมการทรงตัวของรถและเบรกมือ
สตาร์ทเครื่องยนต์ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส และระบบ Smart Entry
เบรกมือนี่ก็เป็นยาวออกมาเป็นหนังหุ้มเดิน
ควบคุมการล็อกและปลดล็อกประตูอัจฉริยะ
ลุ่มหุ้มด้วยด้ายสีแดง
เพียงล็อกกุญแจ Smart Key ให้อยู่ในระยะทำงาน
ปุ่มกดก็จะเป็นนี่นะคะ โครเมียม
นอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียง
แล้วชมเบาะนี่เลยค่ะเบาะนี่เป็น
หน้าจอสัมผัสขนาด
เบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนัง
9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay
เบาะหนังสปอร์ต
และช่องต่อ USB
แต่ด้านข้างนี่ไม่เป็นสปอร์ต
เชื่อมต่อทุกความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ
แล้ว
พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีขนาดใหญ่
ตรงนี้จะเป็นนี่สีแดง
ปรับเปลี่ยนได้หลากหลายตามความต้องการ
โทนแด งน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่แดงแป๊ดแบบสีรถโทนน้ำแดงน้ำตาลค่ะ
เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง
ที่พิงก็เป็นนี่ค่ะ
เข้าถึงสัมผัสล้ำที่พร้อมตอบทุกความสะดวกสบาย
เป็นสปอร์ต เป็นเบาะหนังสปอร์ตเหมือนกันที่พังศีรษะก็ปรับได้
เบาะปรับเปลี่ยนได้อิสระลงตัว
แล้วก็ที่รัดเข็มขัดนี่ก็โอเคปรับได้นะคะ
เครื่องยนต์ 6สูบเร่งเร็วขนาดสูงหรู 4 สูบให้กำลังสูงสุด
โอเคค่ะ ที่รัดเข็มขัดปรับได้นะคะเลื่อนขึ้น
172 แรงม้า อัตราเร่งเต็มพลังทุกการขับเคลื่อน
กระจกป้าให้ดูยัง
ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมเกียร์อัตโนมัติ
กระจกนี่โอเคนะคะพอเปิดกระจกปุ๊บไฟติดเลยเดี๋ยวป้าปิดให้เขาก่อน
6 จังหวะ ตอบสนองทันใจทั้งแบบประหยัด Eco Mode และแบบเต็มสมรรถนะ
นี่นะคะ
Power Mode
กระจก
ระบบกันการสั่นสะเทือนทั้งหน้าและหลัง
โอเคค่ะ เบาะดูเรียบร้อยแล้ว
เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวล
โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะคะ
และการทรงตัว ผู้โดยสารในทุกสถานการณ์
โอ้โห นี่
มีระบบเบรก ABS
โอเคประตูไม่ต้องดูนะคะเพราะมันเหมือนกันเขาจะเล่นสี
Anti-Lock Brake System ป้องกันล้อล็อกและการลื่นไถลจากการเบรกกะทันหัน
น้ำ ป้ามาให้มาดูนี่ด้านหน้าตรงนี้เลย
ช่วยให้ควบคุมรถได้แม้ในสถานการณ์คับขัน
เรื่องเบาะไม่ต้องดูแล้ว เฉดเดียวกันหมด
HAC
นี่มาดูตรงนี้เลยค่ะ
Hill Start Assist Control
ตรงนี้จะเป็น
ป้องกันรถไหลขณะออกตัวบนทางลาดชัน
อ๋อ เป็นที่ นี่ ทั้งสองซ้ายขวาที่แขวน
ระบบควบคุมการทรงตัว VSC
จะแขวนอะไรดี แขวน
และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ควบคุมรถให้ทรงตัวอย่างมั่นคงบนทางโค้ง
ข้าวเหนียวปิ้งอะไรก็แขวนไปเถอะ แล้วตรงนี้นะคะดู
หรือถนนที่เปียกลื่น
มีที่เสียบ เห็นไหมคะ
และป้องกันอาการล้อหมุนฟรีซึ่งเป็นสาเหตุให้รถลื่นไถลจากการทรงตัว
เสียบแบตเตอรี่เสียบโทรศัพท์เนี่ยซ้ายขวาเลย2 ตัวแล้วตรงนี้วางโทรศัพท์เอาโทรศัพท์วางตั้งขึ้นไปได้
กล้องมองรอบคัน เพิ่มทัศนวิสัยให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น
แล้วนี่นะคะจะมีที่เสียบไฟด้วย
กล้องมองหลังมาพร้อมฟังก์ชันการมองเห็นปรับเปลี่ยนได้ 3 รูปแบบ
ต้มน้ำร้อนๆชงนมชมอะไรก็ได้พ็อกเก็ตนี่มีซ้ายขวาเลยค่ะ
ช่วยให้ถอยจอดได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น
เบาะนี่ป้า เบาะนี่นั่งสบายมากนั่งตรงกลางก็สบายค่ะ
ระบบช่วยส่งเสริมความปลอดภัย 7 จุด มั่นใจอีกขั้นกับการปกป้องที่เหนือชั้น
ดูนี่
ร่วมสัมผัส Innova Crysta ใหม่
นี่
ได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
นะคะกดลงไป จะวางนี่เครื่องดื่ม
โตโยต้า Innova Crysta ใหม่
นะคะกดไปปิด
มีให้เลือก 3 รุ่นและ 3 สี
ป้าบอกไปแล้วนะที่พิงศีรษะเนี่ย
Silver Metallic
ปรับได้นะคะ
Attitude Mega White Pearl
นี่ไฟ โอเค
2.8 คริสตาพรีเมียมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8
นี่ความเย็นด้านนี่ ปรับความเย็นซ้ายขวาอยู่นี่รอบทิศเลยนะคะ
เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ราคา
แล้วเดี๋ยว ไปดูด้านหลังต่อเลย
1,429,000 บาท
ดูไฟด้านหลังแล้วก็ไปดูด้าน
2.8 คริสตาเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ราคา
นี่ ดำดำเนียนเห็นไหมคะตัด
1,279,000 บาท 2.0 e Engine เครื่องยนต์เบนซิน
มาดูชมไฟเลยค่ะ
2.0 ลิตรเกียร์อัตโนมัติ
เดี๋ยวป้าปิดก่อนนะ
6 จังหวะ
เดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดูทีหลังอ๋อ
ราคา 1,199,000บาท
เดี๋ยวนะ
Z Edition หน้าหล่อแต่งซิ่งกระบะตัวจริงที่ใครก็มอง
นี่นะคะ ระบบไฟฟ้าค่ะ
Toyota Hilux Revo สร้างประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกที่งานนี้
แล้วดู
ด้วย Z Edition หน้าหล่อแต่งซิ่งกระบะตัวจริงที่ใครก็มอง
ไฟด้านท้ายเลยค่ะดู เขาตกแต่งมาอย่างเก๋มากยาวมาอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ
ด้วยดีไซน์ wide body สุดเท่ทันสมัย สวยเร้าใจในทุกมุมมอง
ไล่ลงมานี่
สมรรถนะจากขุมพลังจากเครื่องยนต์ GD Super Power 2.4 ลิตร
เก๋ แล้วก็ไฟทับทิมจะอยู่ตรงนี้เซ็นเซอร์
ที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น
ส่วนช่วงตรงนี้เนี่ยเขาใช้ดำตัด
เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ความบันเทิงภายในรถ
สีดำตัดเล่นให้ความเก๋ไก๋
หน้าจอสัมผัสที่รองรับการใช้งาน Apple CarPlay
นะคะ ด้านท้ายที่การชงงานแท่นเนี่ย
โดยมีให้เลือกทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติในทุกรุ่นเริ่มต้น
จะเป็นดำเงาค่ะ เซ็นเซอร์ก็จะมีนี่1 2 3จุด
และใหม่
นี่เห็นไหมคะยางอะไหล่มองเห็นเลยค่ะ
ชุดแต่ง Racer ที่จะเพิ่มความสปอร์ตให้รถของคุณยิ่งขึ้นไปอีกขั้น
แล้วก็ยางนี่ ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กนี่หรือ
Hilux
ท่อไอเสียอยู่ตรงนี้เลยค่ะยื่นอยู่ตรงนี้
ยกสูงใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ GD Super Power ให้กำลังสูงสุดถึง
นะคะ โอ เคแล้วเดี๋ยว Fortuner โลโก้ก็เป็นโครเมียม
204 แรงม้า
ไฟเบรกดวงที่ 3อยู่ตรงนี้นะคะและนี่ลาย
พร้อมแรงบิด 500 นิวตันเมตรตอบรับทุกการขับขี่ได้อย่างเต็มสมรรถนะและประหยัดน้ำมันมากขึ้น
แนวนอนสีส้มก็คือไล่ฝ้านะคะ แล้วเดี๋ยว ป้าแมวกดให้ดูด้านหลังใหม่ก่อนโอเคนะคะ
ช่วงล่างใหม่ Sport Suspension โช้คอัพปรับจูนใหม่ ให้ความนุ่มนวลดุจรถยนต์ SUV
เห็นไหมคะไฟสวยไหม
แหนบวัสดุใหม่
ระบบไฟฟ้าป้าเปิด
High Tensile Steel รองรับการบรรทุกหนักได้ดีเยี่ยม
แล้ว
และระบบควบคุมพวงมาลัย VFC Variable Flow Control ปรับน้ำหนักพวงมาลัยให้เหมาะสมในทุกช่วงความเร็วช่วยลดความเหนื่อยล้า
ขชนวนกันความร้อน นี่เบาะคือตรงนี้เบาะเนี่ยพับขึ้นด้านข้างแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็มีที่แขวน
สำหรับพิเศษ Rocco
ให้นะคะ
ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่
ตรงนี้ก็มีที่เสียบไฟให้นี่นะคะ
และอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษสุด Exclusive
มีเทียบ ไฟให้ตรงนี้
เพิ่มความพรีเมียมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Rocco
ส่วนเบาะที่พับนี่ไฟก็จะมีอยู่ด้านนี้ด้วยนะคะเห็นไหม
และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดเครื่องยนต์ในการปรับลดความเร็วรอบเดินเบา
เนี่ยแล้วส่วนไอ้รายละเอียดปลีกย่อยเรื่องการพับรถอะไรต่างๆป้าจะไปให้ชมที่โชว์รูมนะคะ
สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นคง
ไปโชว์รูมแล้วเดี๋ยวป้าจะให้ชม
ราบรื่นไม่สะดุด และครั้งแรกกับการติดตั้งระบบความปลอดภัย
เดี๋ยวป้าเปิดไว้ให้เขา มาด้านนี้เลยค่ะ
Toyota Safety Sense ไว้ในรถ Toyota Hilux Revo Rocco
มาด้านนี้เลยว่าที่นั่งคู่กับคนขับ
ซื้อ Hilux Revo วันนี้ผ่อนเริ่มต้น
เบาะจะเป็น
5,800 บาท
เบาะก็จะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันเดี๋ยวป้าขึ้นมาก่อน
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจาก Toyota Care และพิเศษขยายเวลารับประกันเป็น
เห็นไหมคะ
5 ปีหรือ
ปรับก็ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ
150,000 กิโลเมตร ตั้งแต่วันนี้ถึง
นะคะ
31 ธันวาคม
คอนโซลหน้าตรงนี้เป็นหนังค่ะหนังนิ่มเลยหนังนิ่มเดินด้วยด้ายสีแดงป้าจะกดนี่โอเค
ครั้งแรกในประเทศไทย กับการสัมผัสรถยนต์ JR Yaris นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
เห็นไหมคะ นี่แล้วมีอีกชั้นหนึ่งค่ะ
โดย Toyota Motor ประเทศไทย
นี่
เป็นรถยนต์ในกลุ่ม Hot Hatch ที่เกิดจากการนำ
ลึกมาก ลึกลึกจริงๆ
เทคโนโลยีและประสบการณ์
กระจกป้าก็ให้ดูหมดแล้วโอเคนะคะ
ที่ได้จาก Yaris WRC
นี่ทวิตเตอร์น่ารักจังเลย
แชมป์ผู้ขับขี่การแข่งขัน
นะ
World Rally Championship 2019 มาผสมผสานและต่อยอดการออกแบบ
อ๋อเดี๋ยวป้าจะให้ดูยังไม่ได้ให้ดูนี่เลย ดูราคากันเลยค่ะ
จนมาเป็นรถที่มาด้วยสมรรถนะและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว
ราคานะคะ 1,647,000 รุ่น Fortuner 2.4
ดีไซน์ภายนอกและภายในแบบ Sport Rally พร้อมหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์สีดำ ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้ได้สมรรถนะการขับขี่สูงสุด
Legender ขับเคลื่อน 4ล้อนะคะ
มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.6 L Turbo
4WD โอเคนะคะ แล้ว
261 แรงม้า
รายละเอียดต่างๆที่ละเอียดยิ่งกว่านี้
จากการทดสอบที่ประเทศญี่ปุ่น ความเร็วสูงสุด
เดี๋ยวป้าไปโชว์รูมแล้ว
230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ป้าจะพาไปดูที่โชว์รูมอธิบายที
เร่งความเร็วสูงถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดี๋ยวป้าจะพาไปดูคันอื่นต่อ
ภายในเวลา 5.5 วินาที
อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าแมวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขับเคลื่อน 4ล้อ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ระบบความปลอดภัย